สวัสดีครับ กลับมาพบกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมมีรถรุ่นยอดนิยมของคนไทยอีกหนึ่งรุ่นมาแนะนำนะครับ คนเล่นตัวนี้เขารู้กันเพราะคันนี้เครื่อง 2005 เครื่องไดเรกนะครับ เครื่องมังกรทอง คันนี้เป็นรถเจ้าของมือเดียวป้ายแดงนะครับ สภาพเดิมๆเลย สีสันเนี่ยเป็นสี เทานะครับผมรถไม่เคยเปลี่ยนสีสีเดิมจากโรงงาน แต่อายุมันก็ 20 กว่าปีแล้ว มันก็มีเก็บสีเก็บริ้วรอยมาตามอายุนะครับ แต่ว่าตัวถังเนี่ยการันตีความเดิมนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนนะครับ รายละเอียดรอบคัน ไฟหน้าของเดิมนะครับผม ไม่มีแตกลายงาไม่มีน้ำเข้านะครับ ก็อาจจะมี ติดเหลืองบ้างนิดหน่อยนะครับ แต่ระบบไฟทุกดวงติดหมดนี่เป็นรุ่นท็อป 2.5 SLX ปี 2002 นะครับผมเป็นตัวท็อป นะครับ สีสันเรียบร้อยดีนะครับ เท่าที่ดูเนี่ยไม่มีตำหนิเลยนะครับ แล้วก็ล้อแม็กก็เป็นล้อแม็กเดิมนะครับ ตัวนี้เป็นล้อ 16 นิ้ว นะครับผมแต่ยางเนี่ยปีอาจจะไม่ได้ใหม่มากนะครับ แต่ดอกยางก็ถือว่า ยังพอใช้ได้ครับ คัสซีใต้ท้องเนี่ย ไม่มีดินแดงไม่มีผุแน่นอน เพราะว่าเป็นรถใช้งานกรุงเทพนะครับ ป้ายทะเบียนของคันนี้ก็เป็นป้ายกรุงเทพป้ายเดิมเลยรถเนี่ยไม่เคยย้ายข้ามจังหวัด แล้วก็ด้านท้ายนะครับโคมไฟก็ สวยดีนะครับ มีลายงานนิดๆหน่อยๆนะครับ ตามอายุมัน กันชนหลังนะครับ ยังอยู่ครบไฟทับทิมยังอยู่ครบ ปกติรถรุ่นนี้กันชนชิ้นนี้จะไม่ค่อยอยู่กันแล้วคันนี้ถือว่าของครบ ดูด้านบนกระบะกัน พื้นปูกระบะของเดิมสภาพสวยมากนะครับ ไม่มีบิ่นไม่มีฉีกขาดเลยนะครับ ผิวสวยๆเรียบๆนะครับ หูล็อกพวกนี้อยู่ครบทุกหูนะครับ สันด้านบนไม่เคยใส่คอก ไม่เคยใส่หลังคานะครับ ฝาท้ายเดิมๆนะครับ ซีลตะเข็บสวยมากๆเลย นะครับ นี่มุมเดิมเม็ดอาร์คของเดิมอยู่ครบหมดนะครับ รถหน้าหลังเดิม นะครับให้ดูสีสันฝั่งนี้รวมๆอีกทีหนึ่งครับ มีริ้วรอยเล็กๆน้อยๆประมาณนี้ครับรอยขีดข่วนทั่วไปตามการใช้งาน นะครับ เดี๋ยวมาดูภายในกันครับ คันนี้ภายใน เจ้าของทำมาเป็นเบาะหนังแล้วนะครับ เบาะหนังสีเทาทั้งคันนะครับ เบาะสะอาด สะอ้านไม่มีขาดนะครับ ตะเข็บ สวยไม่แตกนะครับพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยของเดิมนะครับผม เป็นพวงมาลัยหุ้มหนัง แล้วก็เครื่องเสียงก็มีการเปลี่ยนมาใหม่แล้วนะครับผมหัวเกียร์ของเดิมนะครับ ที่ล็อกกันขโมยก็ตามยุคตามสมัยของรถรุ่นนี้นะครับ แล้วก็เบาะแคปด้านหลัง เบาะหนังนะครับ มีติดตั้งเครื่องเสียงมานิดหน่อยครับ กระจกไฟฟ้า2บานคู่หน้าใช้งานได้ครบนะครับ แล้วก็เปิดลิ้นชักมา book service อยู่ครบนะครับ นี่ เดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันครับ มาที่ตัวเครื่องยนต์ก่อนเลยคันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ 2,500 ซีซีปั๊มสายนะครับ ตัวนี้เครื่องมังกรทองประหยัดน้ำมันมากๆ แล้วก็ดูแลรักษาง่ายนะครับ ไม่กลัวน้ำค่าบำรุงรักษาเนี่ยถือว่าต่ำมากนะครับ เครื่องยนต์ก็เสียงนิ่มเสียงเพราะเดี๋ยว ผมจะสตาร์ทเครื่องให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับมาดูโครงสร้างภายในห้องเครื่องก่อนดูจากคานหน้าก่อนคานหน้าของเดิมๆเลยนะครับ สีนวลๆแห้งๆเก่าๆมีซีดบ้างเพจเดิมหมุดเดิมนะครับ ไม่เคยแกะเลขเครื่องตรงตามเพจแน่นอนนะครับ ฝากระโปรงก็ฝากระโปรงเดิมสติกเกอร์อยู่ครบนะครับ เดี๋ยวผมลองสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ฟังเสียงกันดู เครื่องยนต์สตาร์ทติดง่ายมาก เดี๋ยวผมเร่งเครื่องให้ฟังกันตรงนี้เลยนะครับ เครื่องเสียงนิ่มมากนะครับ นี่ เครื่องดีเครื่องแน่นๆไม่มีควันไม่มีไอนะครับไม่มีน้ำมันกระเด็นออกมาเลย เดี๋ยวมาฟังราคากันครับผมสำหรับราคาของรถคันนี้นะครับผมขออนุญาตเปิดราคาเอาไว้ที่ 169,000 บาทนะครับรถ Isuzu DMAX 2.5 SLX ตัวท็อปนะครับกระจกไฟฟ้าเครื่องยนต์ 2,500 เทอร์โบนะครับเป็นเครื่อง Direct รถเจ้าของมือเดียวป้ายแดงนะครับผมเล่มทะเบียนเอกสารพร้อมโอนนะครับเป็นรถบ้านนี่ผมให้ดูเล่มทะเบียน รถเจ้าของมือเดียวนะครับลำดับแรกเป็นไฟแนนซ์ ลำดับที่2ก็เป็นชื่อผู้ครอบครองนะครับผม สำหรับใครที่สนใจนะครับก็สามารถนัดดูรถได้ทุกวันนะครับผมพิกัดของร้านเราเนี่ยอยู่ที่ซอยนวมินทร์ 74 อยู่ที่กรุงเทพนะครับผมรายละเอียดอื่นๆช่องทางการติดต่อเดี๋ยวผมจะขออนุญาตใส่ไว้ให้ด้านล่างนะครับใครที่สนใจก็ทักเข้ามาสอบถามกันได้นะครับผมก่อนจะจบคลิปไปก็ขอฝากทุกคนนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ